นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเชลยแค้นรักซาตานร้ายแต่งโดย Anutta ตอนที่ 26 วันนี้เทพบุตรมาดหล่อของวิสากรขับเบนซ์สปอร์ตคันหรูมารับเธอถึงมหาวิทยาลัย สร้างความหมั่นไส้ให้บรรดาเพื่อนๆของเธอนัก นิสากรกระตือรือร้นที่จะได้พบกับว่าที่พี่เขยใจจะขาด เหตุก็เพราะธีรพลต้องการจะไปรับนิภาดาที่ทำงานด้วย เพราะเขาตั้งใจเอาไว้ว่าเขาจะพยายามเข้านอกออกในและแสดงตัวให้เด่นชัดกว่าว่าเขานั้นคือใคร นิภาดาที่ยังก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารด้วยท่าทางเคร่งเครียด ได้ยินเสียงหวานปานระฆังโบสถ์ดังมาแต่ไกล แล้วจะเป็นใครไปได้ ถ้าไม่ใช่นิสากร เธอเตรียมยิ้มรับน้องสาวอย่างแปลกใจ ที่จู่ๆวันนี้ก็มาหาถึงที่ทำงาน แต่มีอันต้องแปลกใจมากกว่าเดิม เมื่อเห็นร่างสูงที่เดินตามน้องสาวของเธอมาด้วย ใจอยากจะถามเขาว่า เขาจะมาทำไมจึงทำไม่ได้ พี่น้ำผึ้งขางานเสร็จหรือยังคะ เธอรีบหันมามองใบหน้าของน้องสาวทันที หลังจากชักสีหน้าไม่พอใจไปมองเขา ก่อนจะพยายามปั้นยิ้มให้น้องสาวของเธอ อีกนิดหน่อยจ้ะ สายตาคมคายจ้องมองมายังเธออย่างเจ้าเล่ห์ พร้อมกับรอยยิ้มของเขาที่เจ้าเล่ห์พอกัน คิดถึงจัง เขาถลาเข้ามาหานิภาดาที่พยายามจะหนีแล้วแต่ไม่ทัน คนที่ตั้งใจจะเข้ามารวบกอดเธอ เสียงห้ามปรามทำได้แค่นั้น เมื่อริมฝีปากอุ่นชื้นทาบทับลงบนริมฝีปากอิ่มสีชมพูกลีบบัว ที่เขาคิดถึงมาเนิ่นนาน กรี๊ด นิสากรกรี๊ดในลำคออย่างตื่นเต้นปนเขินอาย เมื่อเห็นคู่ของพี่สาวจูบกันต่อหน้าต่อตา นิภาดาผลักอกเขาทันที รีบยกเท้าถีบพื้น ส่งผลให้เก้าอี้มีล้อไถลห่างจากคนที่ตั้งใจฉวยโอกาสกับเธอ แหม แค่นี้ก็ต้องเขินกันด้วย เขาแกล้งว่าพร้อมส่งยิ้มน่ารัก แต่เธอถลึงตาใส่เขาอย่างเอาเรื่อง ที่เขาไม่รู้จักเคารพสถานที่ซึ่งมันเป็นที่ทำงานของเธอ ฉันไม่ได้เขินแต่มันไม่เหมาะ แล้วทำไมถึงแก้มแดงล่ะจ๊ะ เขินก็ยอมรับมาดีๆสิ เนอะ คำว่าเนอะหันไปพยักพเยิดกับนิสากร ใช่ค่ะ แหมเป็นแฟนกันมันก็ต้องมีหวานกันบ้าง เนอะ นิสากรเขินแทนพี่สาว ยกนิ้วชี้จิ้มกันจึกๆ ก่อนจะบิดตัวไปมา ล้นจริงนะเรา ไปนั่งรอที่โซฟาโน่น เสร็จงานแล้วพี่จะบอก เธอบอกเสียงห้วนๆ ทั้งน้องสาว ทั้งว่าที่พี่เขย แต่แก้มยังแดงจัด ทำให้คนที่ถูกไล่ไล้นิ้วโป้งไปที่แก้มของเธออย่างแผ่วเบาอีกครั้ง เหมือนจงใจแกล้ง วันนี้พ่อพี่เขาไปหาคุณแม่ที่บ้านแล้วนะจ๊ะน้องน้ำผึ้ง เขาไม่ได้ถอยกลับไปนั่งที่โซฟาตามที่เธอบอก แต่กลับพูดเรื่องของพ่อเสียแทน สองสาวจึงเงยหน้ามองธีรพลด้วยความสนใจ นิสากรหายใจแรง ไม่ต่างจากนิภาดา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมาทันที อยากรู้นักว่ามารดาของเธอจะว่าอย่างไร เพราะทุกทีท่านก็ไม่เห็นด้วย มีแต่เขาแหละที่เจ้ากี้เจ้าการจะทำเรื่องประหนึ่งบังคับ แล้วแม่ว่ายังไงหรอคะ เขาหัวเราะหึ่มๆให้คนที่ถาม อย่างที่เขาอยากให้มีคนถามมากกว่าการคัดค้าน แม่ของน้ำนิ่งก็ต้องยกพี่น้ำผึ้งให้พี่น่ะสิจ๊ะ เขาตอบ กรี๊ด ดีใจจังเลยค่ะ แน่นอนว่านิสากรจะต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอน เพราะน้องสาวของเธอไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของผู้ชายคนนี้ แต่บรรดาผู้ใหญ่ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรและเขาก็ยังเห็นใบหน้าที่เคยแดงซีดลงอย่างทันตา มีหลายคำถามที่เธออยากจะถามเขาแต่เพราะนิสากรยังอยู่ที่นี่ จึงถามอะไรไม่ได้ ไม่เต็มปากนัก เธอได้แต่มองเขาที่ก้มลงมาอีกครั้ง เพื่อจะรดริมฝีปากลงบนขมับของเธอ และนิ้วหน้านิดหน่อยที่เห็นรอยยิ้มที่ดูอ่อนละมุนอ่อนโยนของเขา นี่เธอคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเขาอยากให้มีการจัดงานก่อนที่พ่อของเธอจะฟื้นขึ้นมา แล้วทำไมแม่ถึงได้ยอมตกลง ยกเธอให้กับเขากันล่ะ ในที่สุดเขาก็ก้มลง ในที่สุดเขาก็มาฝากท้องที่บ้านของเธออีกมื้อ และมื้อนี้มีธนพลที่รอจะพบเธอมารับประทานอาหารเย็นด้วย ท่านดูภูมิฐาน แม้จะตัวเตี้ยกว่าลูกชายเป็นคืบ แต่ท่านก็ดูดี ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เธอจินตนาการได้ หลังมื้ออาหารนิสากรจึงถูกกันออกไปจากวงสนทนา มีเพียงผู้ใหญ่สี่คนที่นั่งเผชิญหน้ากันในห้องรับแขก ที่ค่อนข้างจะมิดชิด โดยมีสมพิศคอยมองดูอยู่ห่างๆ ไม่ให้ใครเข้ามากวนใจ การพูดเจรจากัน ของเจ้านายที่กำลังจะพูดคุย นิภาดาที่นั่งอยู่ข้างมารดาถูกจับจ้องด้วยสายตาของผู้ชายสูงวัย สายตาของธนพลอ่อนโยน และเปิดรับเธออย่างไม่ต้องสงสัย ลุงต้องขอโทษกับทุกเรื่อง ที่ตาทีทำไปด้วยนะ หนูน้ำผึ้ง คำพูดถ่อมตัวของท่านทำให้นิภาดาถึงกับตกใจ เธอรีบสบตากับท่านด้วยท่าทางอึดอัดไม่สบายใจ หนู ลุงขอโทษที่เลี้ยงดูตาทีไม่ดี และไม่เคยเล่าเรื่องจริงๆเรื่องแม่ให้เขาฟัง ยิ่งท่านพูดเธอก็ยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้น ท่านคะ เธอไม่รู้จะพูดออกมาว่าอย่างไร ส่วนธีรพลเองก็รู้สึกอึดอัดใจกับการกระทำของเขาเช่นกัน แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูดอะไรทั้งนั้น จึงสบตากับนิภาดาที่กำลังทำสีหน้าแตกตื่น แคทเขา ธนพลพูดไม่ออก ได้แต่ถอนหายใจ เอาเป็นว่าลุงขอชดใช้ในการกระทำของตาที ด้วยการมอบสินสอดให้ อย่างน้อยมันก็เป็นหลักประกันให้กับตัวหนูน้ำผึ้งได้ ยกโทษให้ลุงกับตาทีด้วยนะ คำพูดของท่านช่างฟังดูสำนึกผิดเหลือเกิน พ่อครับ ธีรพลอยากเถียงว่ามันไม่ใช่ความผิดของพ่อ แต่ เป็นความผิดของเขาเอง แต่ท่านก็หันมาดุ เงียบนะตาที ถ้าฉันเลี้ยงแกมาดีแล้ว แกคงไม่ทำอะไรบ้าๆ และโง่เง่าแบบนี้หรอก โธ่พ่อครับ ธีรพลเริ่มตัดพ้อ หนูพอจะให้อภัยลุงกับตาทีได้ไหม อย่างน้อยๆ ก็แค่ยอมแต่งงานกับมัน อยู่เป็นภรรยาของมัน ไม่รักมันก็ไม่เป็นไรหรอก ลุงขอแค่พ้นระยะที่จะมีคนซุบซิบนินทาเอาได้ ถ้าหนูทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของมันแล้วก็ หนูก็หย่ากับมันซะ อย่างน้อยหนูน้ำผึ้งก็ยังมีเงินสินสอดเอาไปตั้งตัว ลุงขอแค่อย่างเดียว อย่าคิดมาก อย่าทำอะไรสั้นๆ คิดอะไรสั้นๆ เหมือนที่เมียลุงทำ อย่าเอาเด็กออกถ้าเกิดท้องขึ้นมา เพราะลุงรักเด็ก อยากได้หลานมาเลี้ยง มาอุ้ม มาเล่น มาใช้ชีวิต ให้ชีวิตแก่เขามาทำให้ชีวิตของลุงมีค่า และมีความสุข ธนพลพูดถึงอนาคต และนั่นมันทำให้นิพาดาถึงกับสะดุ้งสุดตัว เด็ก เด็กอย่างนั้นหรือ เธอเองก็ลืมเรื่องนี้ไปเลย นี่มันนานเท่าไหร่แล้ว เกือบเดือนแล้วนี่นา สีหน้าของเธอซีดเซียวลง มือที่เกาะแขนของมารดาเย็นชืด ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเริ่มจับสังเกตได้ เพราะเธอเองก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย ธีรพลเองก็เช่นกัน จบแล้วนะคะ เชลยแค้นรักซาตานร้ายตอนที่ 26 เนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองเนาะหาตอนไหนไม่เจอนะคะ เข้าไปใน playlist เนาะ มีนิยายหลายเรื่องในนั้นนะคะ คุณเลือกเอาสักเรื่องหนึ่งเนาะ แล้วก็กดบทนำก็ได้ค่ะ บทนำตอนที่1อะไรเงี้ย มันจะรันให้คุณเองเนาะ ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหานะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ